วันที่ท่านรอคอยก็มาถึง แจกไปแล้วหนึ่งหลังโดยครั้งนี้จากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคู่คัดจนเหลือเพียงสามสิบเก้าคู่ที่เก่งที่สุดซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องมาทำการแข่งขันกัน มีเพียงหนึ่งคู่เท่านั้นที่จะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้บ้านแห่งนวัตกรรม เอส ซี จี Harm มูลค่าสิบล้านบาท
ผมสองคนมั่นใจเกินร้อยถ้ามีร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามีพันเปอร์เซ็นต์ผมมั่นใจเกินพันถ้ามีแสนผมมั่นใจเกินแสนถ้ามีล้านเปอร์เซ็นต์ผมไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
พวกเราให้คำมั่นสัญญาว่าพวกเราจะคว้าบ้านกลับไปฝากแฟนๆด้วยครับ
รีบกลับบ้านไปกินนมนอนดีกว่า
ไปซะ
แต่ไงเราสองคนก็สู้ตายค่ะ สู้ๆค่ะ จะต้องเป็นของเราแน่นอนมั่นใจว่าอย่างนั้นเย้เย้เฮ้ย
ความมั่นใจบอกตรงนี้
เต็มที่
ศูนย์
เราต้องได้บ้านสิบล้าน
ตะโกนทำไมหนูหัวหนูหัวหนูหัวโกนไหมอ่ะ
ยงขอบอกตรงนี้ว่าสิบล้านบ้านหลังนี้เป็นของยงกับพิมจ๋าแน่นอนครับมั่นใจครับ
สู้สู้ตาย
ลุย ลุยลุย
มันแน่นอน
สุดยอดครับผมได้แน่นอนคู่ผมได้แน่ๆครับชัวร์
สวัสดีครับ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 ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับสู่รายการบ้านเจ้าปัญญาครับ ผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับขณะนี้นะครับเราอยู่ที่คริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์นะครับอาณาจักรแห่งนวัตกรรมดีไซน์แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะครับที่ทันสมัยแล้วก็ยิ่งใหญ่แห่งถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับทั้งหมดกลุ่มตรงนี้นี่คือคนมีบุญราศีดีๆทั้งสิ้นนะฮะนี่คือกลุ่มที่มีดาราอยู่ ยี่สิบแปด คู่ทางบ้าน สิบเอ็ด คู่นะฮะรวมทั้งหมด สามสิบเก้า คู่เพื่อมาชิงชัยมูลค่า สิบ ล้านบาทจากบ้าน เอส ซี จี ห้า เสียงนี้คือเสียงของผู้โชคดี เพียงคู่เดียวนะที่จะโชคดีที่เหลือ หลังจากนี้เขาจะกลับบ้านไปบ้านใครบ้านใครแต่หนึ่งคู่เดียวนะฮะจะอยู่ที่บ้าน เอส ซี จี Harm เป็นของใครก็ไม่รู้
บอกเพื่อนๆทุกคนกลับได้เลยนะครับผมอยู่คนเดียวครับ
เสียงใครอ่ะนี่เสียงใครอ่ะ
เสียงยิ่งยงยอดบัวงามครับผม
พูดเหมือนจตุรงค์จากครั้งที่แล้วเลย
นี่ไง
ดื้อมากเลยพูดว่าตัวเองเก่งพูดว่าตัวเองชนะแน่แล้วเป็นจริง
ผมไม่เก่งแต่หน้าตาดีพี่เอ้ย
ครั้งนี้อาจจะเงียบๆครับแล้วอีตาเปิ้ลได้ไปก็ได้ ใช่ไหมหรือตะลิงได้ไปก็ได้
ครับผม
ใครจะไปรู้
ถูกครับไม่มีไม่มีเฉียดมาทางเราเลย
อ้าวคุณเจอคุณฟอยก็มีสิทธิ์
ครับ
อ้าวยกมือคนนี้โชคดีหน่อยดิอ้าว
โอ้โหแต่ละคู่นี้ก็พกความมั่นใจมาเกินร้อยครับถ้าอย่างนั้นไปฟังกติกาการแข่งขันกันเลย
กติกาครับ เราจะเล่นเพียงแปดข้อหนึ่งข้อที่เล่นไปสะสมไปทีละหนึ่งคะแนน แปดข้อใครมีคะแนนสูงสุดอาจจะไม่ถึงแปดอาจจะได้ห้าคะแนนหกคะแนน เอาไปเลยครับบ้าน เอส ซี จี ฮามูลค่าสิบล้านบาท เราเริ่มเลยนะครับท่านผู้ชมครับพร้อมแล้วนะครับบ้านเจ้าปัญญานะครับชิงบ้าน
ครับผม
เอส ซี จี ฮาม สิบล้านบาท ข้อที่หนึ่ง มองตากันดีๆกับคนข้างๆ แล้วถ้ามั่นใจก็เข้ามาสู่คำตอบนั้น เก็บคะแนนสะสมไปเรื่อยๆเอาละนึกถึงแต่สิ่งที่ทุกท่านปรารถนาดีเป็นมงคลเอาไว้คุณเกลือกยิ้มอะไร ยิ้มทำไมคุณเกลือก
เตรียมลุย
ลุยขอให้โชคดีวันนี้เยอะแยะมากมายท่านผู้ชมต้องดูเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนกลุ่มไหนเนี่ย
ผมขอตอบกอไก่ก่อนเลย
เฮ้ยยังไม่ถามเลย
ยังไม่ได้ถามเลย ข้อที่หนึ่งเริ่มต้น มา เราจะชิงบ้าน เอส ซี จี ฮาม เราก็รู้ว่าบ้าน เอส ซี จี ฮามเนี่ยโอ้โหเขาสุดยอดมีเรื่องราวต่างๆที่ดีกว่าบ้านปกติเยอะแยะมากมาย โครงสร้างบ้านฮามนี่นะฮะเขามีการทดสอบโดยทีมวิศวกรในประเทศญี่ปุ่นว่ามีความแข็งแรงทนทานต่อแผ่นดินไหวได้สูงถึงเจ็ดริกเตอร์ แล้วเขาทำยังไงเหรอ เป็นคำถามนะครับข้อแรกใครจะเริ่มต้นสะสมคะแนนได้ก่อนย้ายตัวเองไปอยู่ที่แถวที่มีหมายเลขหนึ่งใครเล่นแล้วก็ยังไม่มีคะแนนอยู่ตรงจุดที่เดิมของท่าน อยู่ไปเรื่อยๆกลับบ้าน เอาละครับถามแล้วนะฮะ โครงสร้างของบ้านฮามผ่านการทดสอบความแข็งแรงหรือว่ามีวิธีการทดสอบความแข็งแรง แบบไหนครับ
เริ่มนะครับคุณผู้ชมกับข้อที่หนึ่งจากทั้งหมดแปดข้อที่ทุกคู่จะต้องตอบให้ถูกเพื่อสะสมคะแนนคู่ไหนมีคะแนนสูงสุดก็รับบ้านมูลค่าสิบล้านบาทไปเลยครับกับคำถามแรกที่ว่าโครงสร้างของบ้านฮามผ่านการทดสอบความแข็งแรงด้วยวิธีใด <laughs> ไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะครับซึ่งบ้านแห่งนวัตกรรม เอส ซี จี ฮามทุกหลังมีการทดสอบความแข็งแรงของโครงสร้างจากวิศวกรญี่ปุ่นแต่จะใช้วิธีไหนนั้นลองไปชมตัวเลือกกันเลยครับ
กอไก่เขาก็เอาโครงของเขาบ้านของเขานี่นะแข็งแรงใช่ไหมไม่ยากครับก็ยกขึ้นไปเลย แล้วก็ปล่อยลงมาทิ้งลงมาเลยครับโป้ง ทิ้งมาเลยอย่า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 
เฮ้ยยัง เดี๋ยว
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์แต่ใจเย็น
คนอะไรเอาบ้านมาลงได้ทีเนี้ย
ๆทิ้งลงไปเลยโป้งโอ้แข็งแรงมาก
มันมาตรฐานขนาดนั้นเลย
หรือไม่ใช่เหรอครับ
แข็งแรงมาก
อ่าแข็งแรงมากหรือถ้าเป็นขอไข่ถ้าสนใจเข้ามาเขาใช้วิธีนี้นะครับ นะเหมือนตะเปิ้ลบอกบ้านนี่ไปจกบ้านทิ้งมาได้ไงเขาก็เอาบ้านไว้อย่างนั้นแหละครับแต่ใช้ลูกเหล็กขนาดใหญ่ครับใหญ่ขนาดไหนก็คงจะพอประมาณแหละครับ ปล่อยลงมาครับบุ้งมาที่บ้านเลยครับโบ๊ะลงไปเลยครับเออเกิดอะไรขึ้นผมไม่ทราบหรือคอควายครับคอควายครับไม่ต้องแล้วครับปล่อยบ้านลงมาลูกเหล็กลงมานี่ไม่ใช่แล้วครับง่ายที่สุดครับเผาด้วยไฟครับ มันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยสามช้อยครับ
เห็นได้ชัดเลยครับว่ามีความกดดันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะถ้าคู่ไหนตอบถูกสะสมคะแนนไปได้ตั้งแต่ข้อแรกก็ถือว่าออกสตาร์ทได้ดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วแหละครับแต่จากตัวเลือกทั้งสามที่เป็นคำตอบนั้นก็คงจะสร้างความลังเลกับทุกคู่อย่างไม่น้อยทีเดียวมาดูกันครับว่าจะมีคู่ไหนได้ไปยืนตรงช่องสะสมหนึ่งคะแนนกันบ้างครับ
เอาละครับพร้อมเข้ามาเลยครับ อะไรเนี่ยโอ้โหผู้กล้าหาญกวักมือกันใหญ่แล้ว
มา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 
ไปเลย
ค่อยๆคิดค่อยๆคิด
มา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 เชื่อโอ้ย
ท่านผู้ชมนะฮะนี่คือชิงบ้านนะครับ ทั้งหมดนี้มีสิทธิ์นะครับ
ไฟ ไฟเพราะว่าเออ
โอ้
ความเห็นแตกแยกแล้วนะฮะ
เวลาเวลาแผ่นดินไหว
ใครก็จะเอาบ้านลงมาแล้ว
มีไฟไหม้
เออแล้วทุบไม่ไปทุบใครจะไปทุบใช่ไหมพี่
เดี๋ยวใจเย็นๆทุกคน
เผาเนี่ยมัน
เขาจะเชื่อตัวเอง คิดก่อนได้คิดก่อนได้
เฮ้ยอย่าคิดมาก
เขาถามว่าอะไรนะ พิสูจน์ฮะพิสูจน์โครงสร้างของบ้าน พิสูจน์โครงสร้างของบ้านฮาม
โง่ชัดๆไฟไฟไหม้จะบ้าเปล่า
เวลามีแผ่นดินไหว
โง่ โง่ไอ้เขาเอามาทิ้งแล้ว
ไปลงมาและที่สำคัญคือการหนีไฟเนี่ย
เขาทดสอบความแข็งแรงโดยใช้ความร้อน
มันเป็นเรื่องสำคัญ
ความร้อนโอ้ย
ไฟเนี่ย
โอ้โหคุณลิงกับคุณเปิ้ลนี่ตอบโต้กันมาจริงๆครับคุณผู้ชมและจำนวนของแต่ละคำตอบก็ออกมาแล้วครับกอไก่สิบเจ็ดคู่ขอไข่แปดคู่และคอควายสิบสี่คู่ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูเหตุผลข้อคอควายเผาด้วยไฟกันก่อนเลยครับที่ตอบมามากถึงสิบสี่คู่ด้วยกันนำโดยคุณหมิงคุณยิ่งยงคุณตุ๊กและก็คุณเปิ้ลนาคอนครับ
เอาเหตุผลก่อนนะคุณเปิ้ลเอาเลย
ครับผมนี่สถาปัตย์
นี่สถาปัตย์ปัดที่ไหน
เฮ้ยโกหก
ส ถาปัตย์จุฬา
โกหก
ไม่ใช่ดีกว่า
เพื่อนผมทั้งนั้น
บ้า
ไม่จะเล่าให้ฟังว่าสถาปัตย์สถาปัตย์จุฬาเนี่ยเพื่อนผมทั้งนั้น
เพื่อนผม เลยไปคุยกับเขา
ไปคุยรู้มาการทดสอบอะไรก็ตามพวกนี้ใช้ความร้อนเนี่ยมันจะรู้ทั้งหมดเลย
อ่ะ ทั้งหมดเลยทั้งมวลเสริมเลยคุณยิ่งยง
ผมว่าไอ้การที่มีเวลาไฟไหม้ถ้าเกิดว่า
เสริมเลย
มีบ้านที่มาตรฐานเป็นนี้ไฟไหม้ยังไงเราก็อยู่ได้ไม่ต้องหนีไง
ตอบโจทย์ตอบโจทย์
ไม่แล้วเราไม่ต้องมาหนีว่าโอ๊ยไหม้หมดบ้านนี้ไม่ใช่ป้องกันระบบ
อ่า โอเคคุณเกิดเสริมเสริมเสริม
ตึกเวิลด์เทรดที่มันถล่มลงได้มันไม่ได้ถล่มเพราะว่าเครื่องบินชนแต่มันถล่มเพราะว่าไฟที่มันเผา
ครับผม ครับ ไอ้เครื่องไอ้เครื่องบินทำไมเป็นแค่จุดเริ่มต้น
ใช่ ถูกต้อง
ผมขอฉลาดสักข้อนะครับข้อนี้
อ่า เฮ้ย เอาละ
สมอง
โอเคโอเค
เออคึกคักและมั่นใจในคำตอบเต็มที่จริงๆสำหรับข้อคอควายเผาด้วยไฟหวังว่าจะถูกอย่างที่บอกมานะครับทุกคู่มาดูกันต่อกับข้อขอไข่ตอบมาน้อยที่สุดเพียงแปดคู่แต่นำโดยตัวแม่อย่างคุณเก๋ชลดากับคุณมิ้นและคุณอู๊ดเป็นต่อครับ
ฟังขอไข่หน่อยทุกคนไม่สนใจเท่าไหร่เลยเราเอาเหล็กลงมาทุ่มมา
ไข่เนี่ย
คือเก๋เคยดูเวลาเขาทดสอบรถยนต์เขาก็จะเหวี่ยงตุ้มเหล็กไปกระแทกคือเพราะความแข็งแรงของเหล็กหรือทดสอบกระจกพวกกระจกกันกระสุนอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ไม่เถียง
เห็นจริงๆเหรอ
เห็นไหม
เถียงเรามา
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เข้า
ไม่ได้ก่อนนะ
อ่อนไหวขนาด
หนูหนูแค่บอกว่าหนูยกตัวอย่าง
ผมไม่รู้เรื่องที่มาก่อน
คือความเป็นจริงเรานึกธรรมชาติจริงถ้าบ้านไฟไหม้อะคุณไม่มีทางอยู่ในบ้านอยู่แล้วต่อให้ไฟยังไงคุณก็ต้องหนีออกจากบ้านน่ะเผาไฟมันตอบโจทย์แค่เรื่องเดียวเรื่องอัคคีภัยอะค่ะซึ่ง เอส ซี จี เขาคงมีประกันอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหา
ว้าย
ใช่ครับผม ตามนั้นตามนั้น
โอเคโอเคคุณรู้จะเสริมไหม
พอฟังคำถามเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปทวนคำถามอีกทีหนึ่งเรื่องความแข็งแรงแค่นี้ก็พอแล้วครับผม
พอแล้ว
นี่แหละนี่แหละ
อ๋อ เอา
คำตอบสุดท้ายกอไก่ปล่อยให้ตกจากที่สูงตอบมากที่สุดถึงสิบเจ็ดคู่นำโดยคุณลิงคุณเกลือคุณฟรอยอีกทั้งคุณบุ๋มปนัดดาและคุณก๊อฟพิชยาครับคุณผู้ชม
เอาตะเกลือบอกเลยกอไก่เพราะอะไร
ผมว่าบ้านราคาเป็นสิบล้านแค่ลูกตุ้มลูกเดียวมันไม่คุ้มหรอกคนเขาซื้อมีตังค์มันต้องทดสอบแบบเต็มที่ใช่ไหมพี่เล็ก
ผมไม่อยากจะพูดอันนี้มีใคร
พูดไม่พูดครับพี่
งั้นไม่ต้องพูด
น่าเชื่อถือเหมือนว่าเวลาลูกตุ้มมันเข้าไปใช่ไหมแล้วมันชนเสร็จแล้วมันก็จะสั่นสะเทือนอย่างนี้มันก็จะ
พูดให้ใครเนี่ย
ไม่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 ตอนแรกจะไปอันนี้แต่ว่าอัน
ไม่
ไม่ใช่แต่ว่า
อันนี้เหตุผลหรือว่าบุคคล
แต่ว่าอันนี้ก็มีความเป็นไปได้จากการสมมุติเวลาคนเรากระโดดขึ้นไปที่สูงๆแล้วพอลงมามันจะมีการกระแทกเราต้องทรงตัวให้อยู่กับที่ครับมันก็คือเหมือนกับทิ้งบ้านลงมาแล้วจังหวะที่มันลงมามันควรจะมีการที่แบบทรงตัวให้อยู่ว่าเวลาเวลาแผ่นดินไหวแรงๆ
ทุกคนมีเหตุผล
พูดอะไรนะ ไม่รู้เรื่องเลย เอาใหม่ได้ไหม
เวลาเขาปล่อยลงมาครับ
เขาพูดรู้เรื่องคุณไม่รู้เรื่องคนเดียวเอาเสริมเสริมเสริมอะไรเสริม
คืออย่างนี้เวลาเขาปล่อยเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยสูงมากจนกระทั่งมันหล่นลงมาแล้วแหลก
เช่นไปปล่อยอยู่ที่ดาวเทียม
เออไม่ได้ปล่อยอยู่ที่
โลกพระจันทร์อังคารพุธ
มานี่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 
ไม่ขยายให้เห็นภาพชัดขึ้น
เขาปล่อยแค่พอประมาณหมายถึงว่าความสูงไม่เท่าไหร่เสร็จแล้วลงมาปึ้งเออให้รู้ว่ามันจะพังเยอะแค่ไหนการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยไม่ได้สั่นแค่ซ้ายและขวาเท่านั้นแผ่นดินไหวเนี่ยสั่นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างด้วยแล้วก็สั่นในนี้
คุณอย่าออกมาอย่าออกมาอย่าออกมา
อ้าวคุณเปิ้ลนาคอนนี่แกไม่ยอมครับกลายเป็นว่าพิธีกรของเราต้องมาทำหน้าที่กรรมการห้ามมวยซะอย่างนั้นคุณผู้ชมแต่คำตอบที่ตอบมาแล้วยังไงก็ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนกอไก่ปล่อยให้ตกจากที่สูงมีทั้งหมดสิบเจ็ดคู่ขอไข่ทับด้วยลูกเหล็กขนาดใหญ่มีน้อยที่สุดเพียงแปดคู่เท่านั้นและคอควายเผาด้วยไฟตอบมามากถึงสิบสี่คู่ มาดูกันครับว่าจะมีคู่ไหนได้คะแนนสะสมหนึ่งคะแนนไปก่อนกันครับ
เดี๋ยวถ้าออกคอควายนะจะหาให้ฟันร่วงเลย
ผลออกมาแล้วเรียบร้อย
ครับ
ใครที่ถูกไปต่อแถวที่หมายเลขหนึ่งด้วยความภาคภูมิใจบ้าน เอส ซี จี ฮามนะครับ ใช้วิธีการทดสอบว่าโครงสร้างของบ้านแข็งแรง โดยวิธีข้อ
กอไก่
ข้อ
กอไก่
ข้อ
กอไก่
ไก่ กอไก่
<laughs> เดิมพันครั้งนี้เป็นบ้านมูลค่า สิบ ล้านบาทครับคุณผู้ชม คู่ไหนจะสะสมหนึ่งคะแนนแรกไปก่อนกัน
ปล่อยจากที่สูงกอไก่ครับ ไปเข้าแถวที่หนึ่งเลยไปเลขหนึ่งเลยครับ
กลายเป็นกอไก่ที่มีคนเลือกมากที่สุดตอบถูกไปถึง สิบเจ็ด คู่ครับ
ผมอยากจะรู้ใครเป็นคนนำผมมาตรงนี้
พี่เดินคนแรกมาคนแรกเลย
ต่อให้ก่อนไง
ที่เหลือกลับที่ตั้ง
และที่ตอบผิดทั้งหมดก็มีมากถึง ยี่สิบสอง คู่เลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ใช่แล้วนะครับ โครงสร้างของบ้าน เอส ซี จี Harm ได้รับการทดสอบโดยทีมวิศวกรทั้งในประเทศญี่ปุ่น และในประเทศไทยมาแล้ว โดยการยกและปล่อยโครงสร้างเหล็กให้ตกลงมาจากระดับความสูงที่ หก เมตร ซึ่งผลการทดสอบปรากฏว่า โครงสร้างไม่ได้รับความเสียหายใดๆ นอกจากนี้ยังได้รับการพิสูจน์นะครับว่า สามารถทนแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้ถึง เจ็ด ริกเตอร์ ผู้อยู่อาศัยจึงสามารถจะมั่นใจในความแข็งแรงของบ้าน เอส ซี จี Harm ที่ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนในครอบครัวด้วยครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งข้อมีผู้ตอบถูกทั้งหมด สิบเจ็ด คู่ครับ ยังมีอีก เจ็ด ข้อให้ได้ลุ้นกันต่อไป
ฮือฮากันเต็มที่จากกลุ่มทั้งหมดนะฮะ สามสิบเก้า คู่ แยกไปแล้วนะฮะ อยู่ที่คะแนนที่หนึ่งนะฮะ สิบเจ็ด คู่ส่งเสียงหน่อย ผมแนะนำนะฮะว่าข้อแรกที่อ่านไปนะฮะ คนชื่อเปิ้ลนาคอนนำลิ้วมาคนแรก ไปข้อที่สอง